ครับ
อู้
ใหญ่กว่านี้
มา มา
เอง
บ่
หืม ตาหลวงผู้ใหญ่ปวดบ่
อนุรักษ์ประเพณีพี่น้องอนุรักษ์กัน
พับบ่ ดีๆนะ
เอาใส่
อันประเพณีคือว่าเนาะ
โอ้ยหลานเนาะ
ฤดูการปล่อยวาวฤดูการปล่อยวาวนี่ อันลูกพี่หัวลูกลูกพี่สอนเฮ็ดวาวตัวพี่น้อง
เดี๋ยวลูกให้หลาน
เฮ็ดวาวเฮ็ดวาว โอ้ยลูกหลานมันดึงบ่อยู่ดอกวาวใหญ่ปานนี้พ่อใหญ่มันเองหั่นล่ะ
เออ
อ้างแต่ลูกแต่หลาน
แต่ เอาแต่มันสิเป็น
ลูกวิสิหลานยังสิไปดึงอยู่หลานน้อยๆเนาะอายุสิบกว่าปีดึงบ่อยู่ว่าวบางใหญ่นึงหั่น
ไปใส่มันหลายได้เว้ย
บ่ใหญ่ดอก
เฮ็ดเพิ่นเองล่ะเพิ่นมักนี่
ส่วนตัวนี้ก่อนพับข้างเดียวก่อน
บ่พอแปดเมตร
อ่าพ่อใหญ่หัวกับอัน
พับข้างเดียวก่อนลูก
พ่อใหญ่ลูกพี่หัวกับลูกพี่สอนเพิ่นมักวาวพุ่นน่ะซอยกันติดพุ่นน่ะ
ถ้าทางนี้ก่อนเนาะ
เออถ้าถ้าหลอกตัวนี้ก่อนมึง
เฮ้ย
โอเคพ่อใหญ่หักหลานทำได
เฮ็ดให้พ่อใหญ่เองนี่ล่ะ
ถ้าในหรือถ้าพี่ตัวมันยังแม่น
้
เออ
ทางเพิ่นผู้ทางบ่
อิหยังล่ะคือหลายแต่อิหยังล่ะตัวอิวมัน
ฉีดยามึงอะไรเว้ย
เอายาบ้าเนี่ย
ทันสมัยเนาะพี่น้องตะกี้ต้มข้าวได้
เออ
ต้มข้าวแล้วก็หรือว่าใส่ยาหมักตูมก็ได้เนาะตะกี้แต่เดี๋ยวนี้บ่มีบ่ยากพี่น้อง
กูมือนี่มันทันสมัยแล้วมีแต่เก่า
ใส่กาว แต่ก่อนต้ม ข้าวเอาข้าวเหนียวมาหูดกับเสือกให้มันให้มันให้ให้ให้มันมุนนะพี่น้องจังเอาไปต้ม จะเอามาติดวาวอันนี้พ่อก็เพชรเคยเห็นเนาะ
เอา
เดี๋ยวนี้บ่ยากซื้อกาวมาติดเลยสบาย กระดาษก็มีก็มีขายอีกตะกี้บ่มีมีแต่กระสอบปูน
เอาพับก็เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฉีดมาถึงก่อนมัน
เพิ่นน่ะ
พับก็เลยเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกพี่หัวเฮ็ดให้หลานหรือเฮ็ดให้พ่อใหญ่มันนี่หั่นน่ะ
อ่า
ว่าวนี่นะครับ
ก็เฮ็ดให้ร้านอยู่หั่นพ่อใหญ่มัน
ให้หลานแต่พ่อใหญ่เฮ็ดให
พ่อใหญ่ปล่อยให้อีกพ่อใหญ่
พ่อใหญ่
้
ปล่อยให้อีกเนาะ
ปล่อย เออปล่อยให้ร้าน
ธนูก็มีเรียบร้อย
เรียบร้อยเบิด
อันนี้พี่น้องเด้อ
ยิ้มมาเลย
อันนี้คืออนุรักษ์ประเพณีโบราณเฮาเนาะฤดูกาลเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสอง
เอา ตั้งนั้นก่อนเนาะ
กับ
เหลือเท่านั้นแหละ
ปล่อยว่าวเนาะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแต่กี้
ค่อยๆตัวนี้
คุมื้อนี้บ่ว่าดอกเขาบ่ได้เกี่ยวดอกแต่ว่าหอนยานมีลม ลมต่ำลมสูงลมบนเพิ่นว่า ปล่อยแต่เพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อยไว้ปล่อยปล่อยเทื่อเดียวจบข่าวแล้วได้นี่พี่น้อง
ว่าทีเดียวจบได้นี่
แม่นบ่
แม่น
ปล่อยไว้เลยโลด
แน่ลืมซื้อเสือกบ่
เชือกมุนหนึ่งกิโลกรัม
เอามึงเมื่อมันก็สิเอา
โอ้ยเพิ่น
ปล่อยไว้เทื่อเดียวโลดบ่เอาลง เอาขึ้นไว้เทื่อเดียวโลด
ตั้งเขาเด้เขาบ่มาให้
อืม
เหกมันถือเลยเว้ย
เขาว่าเขาเมาบ่
จังก็บอก
เกือบสองมิลเด้อว่ะ
เอาสองเมตรอีกสองเมตรเสือกมุน ก่อหนึ่งกิโลหนึ่งก็อู้ยความยาวอันพันกว่าเมตร พันเมตรเนาะ
ปล่อยกิโลหนึงโลด
เพิ่นสิ อืมพอกิโลหนึ่งเชือกนะพี่น้องเพิ่นสิปล่อยไว้เลย
ตั้งที่ละ
สิบมื้อยี่สิบมื้อก็แล้วแต่แต่ว่าปล่อยไว้โลด
แล้วแต่ปล่อยเทื่อเดียวแล้วก็ยังว่า
ขาดทิ่มก็แล้ว บ่ได้เสียดายว่าไงซะ
เลย
ธนูไว้บ่ครับผม
ไว้ครับ
ธนูก็
มาตรฐานเลย
ธนูก็มีไว้แหละธนูวาย
ซื้อมาจากกันต่างประเทศ
บ่เอามาแกงเบิ่งในพ่อใหญ่ลูกพี่ธนูหั่น
ไหวไผสิมาเอาสั่น
เอามาแกงโซ่ลงดีบอก
นี่มัน
พอกำเพชรสิถ่ายลงคลิปช่อง YouTube ได้นี่
ที่ไหนเนี่ย
แกงธนูวุ่นๆมันม่วนแต่ใด ติดวาวแล้วก็แกงธนูทดลองเบิ่งในเด้อซั่น
ดูว่า
โอ้ย
ยินบ่
ธนูอยู่บ้านกูเด้
โอ้ยไปเอามาลองเบิ่งเด้อไผสิไปเอาเด้หั่นนี่เด้ เอาก็เข่งขึ้นก็แกงตัวธนูเนาะทดลองตัวมันปีกายมันดังม่วนปีนี้มัน มันกรอบมันแตกว่าจักเพิ่นซะว่า
เอาโห มันจะสุดเลย
ดังบ่ม่วนก็มีหลายปีเนี่ย
แล้วมันมีสุดเลยมีกระทับเขา
เอา
ธนูหั่น
ช่วยช่วยกัน
บ่แตกตัวละใบวายหั่น
ดูเต้ยบ่ได้นะ
บ่ใช่ปัญหาท่าน
บ่ใช่ปัญหาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดก่อน
แต่ก็มีสมัยคู่มือมีกาวติด
มี
แต่พัก
มี
เลย
มานี่
ขี้สูดอีกเนาะ
ต้นใบ
ตะกี้เห็นบ่มีกาวได้ใส่ขี้สูดได้
เออ
ไม่บักตูมเลยเนาะ
ก่อน
บักตูมขี้สูดได้ติดติดใบธนูมันแตกเนาะ คุมื้อนี้บ่ยากเนาะคุมื้อนี้เนาะ
กาวท่า
กาวท่าเลยนั่นที่ละเจ้า
บ่ติดโน่ของมือนี่บ่
โอ้วาวดวงนี่เป็นตะขึ้นเด้อพี่น้องเอ้อเบิ่งนี่
ใส่ยาบักต้อยก็ได้
ไม้นี่เกือบเป็นลำหนึ่งพุ่นเด้อนี่แข็ง
ไว้ ยังบอกไว้
เด็กน้อยดึงบ่อยู่ดอกวาวนี่เบิ่งล่ะไม้ใหญ่อยู่ที่พุ่น พี่น้องเอ้ย
แค่นั้นก็ได้
เพิ่นซอยกันเฮ็ดเนาะ
สำหรับหลาน
ฤดูปล่อยวาวก็เฮ็ดวาวฤดู
หรือนึกว่าคุณไม่ได้
เข้าพรรษาออกพรรษาก็เฮ็ดบั้งไฟ ลูกพี่หัวข่อยละมัก
อ่ามัน
แบบว่ายึดหลักประเพณีมาอัน
ก่อนครับ แต่
คือเพิ่นนะก็เฮ็ดให้ลูกให้หลานนั่นละแต่ว่าให้เขาเบิ่ง
ออกมาผี เอาไปแต่
ให้เขาเบิ่ง
แต่ละตอนไหนอย่างไร
อันไหนอีกเลยบัด
ธรรมดา
อ่ะต้องกระแหกว่า
อันนี้คือการติดวาวเด้อพี่น้อง
โอ้ทั้งนี้ทั้งนี้ติดไม้เนาะเอาทั้งที่บัด
เออต้องเอาต้องขุนมาพี่
พุ่นน่ะเฮ้ย เฮ็ดวาวดวงบักใหญ่
เงินทองหาเพื่อใครหาลูกหาหลานนี่แหละให้หลานกินหาหลานใส่นี่แหละก็เรียนให้ม่วน
วาว อืม อืมเฮ็ดให้หลานเบิ่งเฮ็ดให้เขาหั่นละแต่ว่าให้เขาเฝ้าก็รักมันเนาะ แต่ว่าพ่อใหญ่เลยเฮ็ดให้
ว้ายพี่กายนี่ให้ผู้ใด
ฮะ
เขาไปตัดก็รักเธอเว้ย
เออ
เธอให้เลยแล้ว
อันที่เจ้า
เอิ้นพ่อไปนำแล้วบัด
อืมให้แล้วนิดหน่อยมัน มันเบิ่งดีๆไผล่ะไปหาตัดของหลักเนาะ
ช่วยพี่
โอ้ย
โอ้ย นั่นนี่มันขาดไปอีกแล้ว
สร้างมันผู้ดีพับ
อืมเอาพี่น้อง
ให้แล้วเว้ย
ก็จังหวะมันอย่างนี้เอ้า
ติดวาวติดวาว
เดี๋ยวผม
จะมาเบิ่งกันตอนแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอ้าแล้วพอเพจก็จะถ่ายพี่น้องเบิ่ง
ผมมันเนาะ
อันนี้คือวาวใหญ่เพิ่นเอิ้นบ้านผมมันเอิ้นวาวใหญ่
ถ้าเข้าไปเลย
ใหญ่แล้วนี่
วาวใหญ่แล้วเว้ย กงกับไม้ ไม้ไฟบ้าน ลำบักใหญ่นี่เล้าออกหน่อยๆก็บ่
ไม่พยาบาลแปดเมตร
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
แปดเมตรน่ะเอาเมตรเดียว
เอามีดเดียวโอ้ยเกือบสองเมตรพุ่นแล้วนี่ความยาวของกงมันเนาะ
ไม่จะค่อยวันเท่าแหละ
แปดเมตรอยู่แต่ว่าเอาเมตรเดียว
อืม นิดเดียว อาจจะมาเบิ่งตอนแล้วจังให้ ลูกพี่หัวเพิ่นยกโซ่พี่น้องอ่ะเอา
เออ
โอ้พญาโลนย่างสมปลาพี่น้อง อันนี้คือปลาหยังปลาปากบ่นี่ ปลาตะเพียนนี่เนาะ ปลาโค้งนี่แหละเพิ่นเฮ็ดสมเพิ่นเฮ็ดสมปลาแต่ว่า คือบ่บ่ง่ายว่าบ่พากินกินดิบนะพี่น้องย่างพุ่นย่างกองไฟแล้วนะเบิ่ง
ผมควน
ผมควรจังหน่อยมาซีมึงดูพี่น้องซีมึงเนาะเออพอก็เป็ดก็บ่มากินดิบเป็นได้ดอกกินสุกๆอุ้ยพี่น้องเหนื่อยยังแดงใจวายอยู่เด้อครับผมอืมแซ่บๆ
บ่มักดิบปานใดดอกถ้าบ่มีโอกาส
อันหนาเว้ยเอาซิมดูพญาโลนเฮ้ย
มีโอกาสนะว่า
มีโอกาสอะคือคือจับคือสิบ่เจ้าย่างละตัวนี่มันก็หอมแต่อุ้ยพุ่นน่ะโอ้เจ้านี่มันกินเป็นตาแซ่บแท้เนาะพุ่นน่ะ
ถ้ามีโอกาสแล้วสุกก็กิน
สุกกิน
ดิบก็กิน
อ่ะพี่น้อง <laughs> สมปลาสมปลาไผฝีมือไผล่ะนี่
ไม่ฆ่าเขา
โอ้ซื้อน้ำเมคาแต่ว่าเฮาเอามาย่างอีกเทื่อนึงเนาะบ่เป็นหยังกินเฮากินสุกๆสิเป็นอีหยังพี่น้องสุกแน่บ่สุกแน่แต่ว่าล้นไฟมาน่ะเด้อครับเด้อจะย่างบ่ย่างแต่ว่าล้นไฟมาแล้วนี่
เฮ้ยโหหมดควันพร้อมแล้ว
แม่นบ่โอ้ย
ขึ้นเลย
<laughs> โอ้ลูกพี่หัวมันเฮ็ดวาวแหล่พี่น้องอุ้ยมันงามแท้เด้วาวนี่นี่
อ๋อหมอคุณก็บ่ยิ้มเปื่อยๆเคยใหม่ขึ้นเดียวบ่นี่
แล้วล่ะพี่น้องนี่เด้พี่น้อง
บ่ว่าแล้วพุ่น
วาวใหญ่ตัวนี้วาวใหญ่ตัวนี้บ่ทันเฮ็ดบ่เข้ามันหั่น
บ่
บ่ทันมีเข้าเนาะนี่เนาะ
ขนาดมันยังสิขึ้นเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพอกำเพชรพาไปเบิ่งไกลๆสัมผัสเพิ่นแล้วแล้วเพิ่นเพิ่นติดเพิ่นหยังแล้วเด้พี่น้องโอ้เก่งตึงโอ้ยสุดยอดสุดยอดเลยสุดยอดแล้วครับผม
มันสิพ่อผ้าพ่อคำเพชรพุ่นที่ขึ้นนี่
หวยมันผ้าขึ้นนี่เดียวนี่ขึ้นก็ดึงบ่อยู่แล้วมันมันกงมันแข็งอ่ะนะ
ว้ายเฮ็ดแข็ง
กงแข็งอะไรนี่มันแตกได้ลูกพี่มันแตกเด้อ
ว้ายลูกมาเฮ็ดแห้งทีเดียวนี่
จับจับจับดูกในมันพี่จับดูกในมันพี่ลูกพี่ลูกพี่จ้า
ครับนี่ก็อยู่แล้ว
เจ้าบ่หุยธรรมดาแต่ว่าพี่แต่ว่าบ่ได้เอาธนูมาแกงโซ่เนาะธนูวายเพิ่นมีเด้อพี่เนาะธนูเพิ่นเฮ็ดไว้หลายปีแล้วแต่เป็นเป็นวายเป็นใบธนูนะเพิ่นบ่ทันเอามาโซ่อยู่
นอนคนละหมองเลยอะ
อยากให้เพิ่นเอามาแกงโซ่อยู่ธนูมันดังม่วนบ่ลูกพี่ธนูจ้ะ
ว้าย
ตื้อดื้อดื้อดื้อธนูวายเนาะ
หากอยู่เนาะสิปลาปาก
โอ้พี่น้องดวงใหญ่เด้อนี่เด้อเฮ็ดเข้ามันอีกเฮ็ดเข้าเฮ็ดบ่เป็นก็บ่ขึ้นสูงอีกได้ต้องเฮ็ดเป็นนี่เด้เข้ามันนี่ต้อง
เขาว่าเป็นข้วยเนาะโอ้ว่ามันงัว
ใจทางไหนทางทางที่ว่าเข้ากัน
นี่แหละ
โอ้ทางหลังพอมันได้อันเหนือมันบางคนก็เฮ็ดทางหน้าได้อันนี้พ่อใหญ่เพิ่นลูกพี่เพิ่นเฮ็ดทางหลัง
ข้างหน้าแหละข้างหน้าเพิ่นแหละแต่ว่าเรา
อันนี้ทั้งหลัง
อืมเฮ็ดทางหลัง
พอใส่ปล่อยทีเดียวแล้วโลดเด่น
อ่าบางคนก็เฮ็ดทางพี่เข้ามันหั่นนะข้อยก็เห็นอยู่ตะกี้
แบบจานโลดโลด
ฝีมือเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดขายอยู่บ่ครับนี่ว่าวนี่
บ่บ่
ปลูกนี่
บ่มีคนสั่งเด้ผมลงคลิปลงเฟซลง YouTube ไปนี่มีคนสั่งอยากได้ว่าวนี่เด้ อันนี้บ่ธรรมดาเนี่ยอันนี้เฮ็ดแบบว่ากระทันหันเด้อครับเด้อบ่ได้เฮ็ดพิธีพิถันเด้อนี่เด้อนี่เด้อ
แวบแวบแวบ
อืมบ่ได้เฮ็ดพิธีพิถันเด้อว่าแต่ว่าถ้าเฮ็ดพิธีพิถันนี่บ่ธรรมดาเด้อนี่เด้อ
อันนี้บอกไว้ก่อนว่าปะปล่อยเธอเดียวแล้ว
แล้วห้ามื้อสิบมื้อก็ให้มันอยู่ในหัน
ก็แล้วแต่มันสิลง
ปล่อยกับอากาศคือบ่ได้เอาลงเด้
เธอนาบ่ต้องปล่อยเพราะว่ามันมันขาดนี้แล้ว
อืม <laughs> บ่ได้เอาลงยามมื้อเช้ามื้อแลงนะปกติเพิ่นว่าปล่อยว่าลง
ปล่อยเธอเดียวแล้วเด้อนี่เด้อ
เอาลงยามมื้อเช้ามื้อแลงอันนี้เพิ่นปล่อยเทื่อเดียวจบข่าวพี่น้อง
บุ้ย
เสื้อก็ให้ยาวที่สุดโลด
มันคือพยศแต่บุล่ะ
ระวังนะมันขาดได้ลูกพี่
มันคือจะบินอะไร
โอ้ งามเนาะโอ้เขาก็เห็นวาวงามแน่นี่เลยที่พี่น้อง
ปล่อยเธอเดียวแล้วไปยังวะ
วาวใหญ่ฮะบ่แม่นวาวจุลงจุลาจังดอกวาวประเภทนี้โบราณพ่อแม่พาเฮ็ดนี่ในบ้านพ่อกระเพชรวาวใหญ่เพิ่นเอิ้น
เออว่าเอาโบราณว่าโบราณเด้อบอกคนแน่ว่าโบราณ
เพิ่นเอิ้นวาวใหญ่เนาะ
ปล่อยเธอเดียวแล้วเด้อนี่เด้อ
เออพอเดียวแล้วแล้วเลย
นี่ปล่อยวาวได้บ่มันซักวาวได้
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันจากวาวเด้อปล่อยวาวเด้อนี่
เออปล่อยวาวปล่อยวาว ขนาดอยู่หิมโค้งยังมีวิธีรีตองสิมาเฮ็ดวาวเด้อพี่น้อง
ว้าย
บ่ธรรมดาเด้อลูกพี่หัวข่อยนี่
ไปไปติดว่านี่
นี่ธรรมดา
ก็ซักวาวนี่คนนี้
ดูมันคือแต่แล้วมันทางดูหันนะลูกพี่กงหน่อยมันนะ
ยัง เดี๋ยวปลาใหม่ก็ได้
บ่ยังบ่ยัง ให้มันสอนในจังป้าใหม่เพิ่นจะโซ่พี่น้องอู้โซ่ตั้งโซ่ละบัดนี้
แตกแล้วเพิ่นปล่อย
อืม
เนี่ย
แต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดขาย
บ่นี่เฮ้ย
เอากระแทกดูเนาะ
เป็นหยังปลาใหม่
อืมกระแทกดูเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดขายเด้อครับเด้อเฮ็ดให้หลาน แต่ว่าก็งามเกินเนาะถ้าพี่น้องสนใจก็
ไปอยู่บ่
บ่แน่เด้อเพิ่นอาจสิเฮ็ดให้ก็ได้
ป้าอยู่พี่บ่วะมันสิป้าอยู่เฮือน
พี่น้องเอ้ย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้พ่อกระเพชรขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องพ่อกระเพชรคนแก้มโค้งครับผม แค่มีลีได้อพี่น้องน้ำโค้งได้ไหลลิดๆอยู่พุ่นน้ำโค้งตัวพุ่นพุ่นพุ่น แค่มโค้งอีหลีเด้อพ่อกระเพชรอยู่นี่เด้อพี่น้องเอ้ยครับ
ป้าอยู่บ้านป้าอยู่บ้าน